มื้อนี้ลองมาตกปลาเบิ่ง สีมันแดง มันสิกินบ่ มาลองตกเบิ่งซื่อดอก ห้วยน้ำเค็ม แต่ว่าเขาใส่มองถืกดี มอง 16 เซน 14 เซน ถืกดี แต่ว่าตกปลามันสิกินบ่ ติดตามกันเลยครับ ห้วยน้ำเค็มนะครับ เบ็ดมาสามหลัง ลองมาตกเบิ่ง คนบ่ค่อยตกดอก แต่ว่าแต่ก่อนเขาตกได้อยู่ ผู้ใหญ่บ้านเขาบ่ว่า เป็นฝายบ้านซาด เขาอยู่บ้านกลางกะมาตกได้ เพราะว่าบ้านใกล้กันครับ ไปติดตามกันยาวเลย เพิ่งวางเบ็ด เงียบเลย เงียบเลย ปลา ไม่เห็นปฏิกิริยาโต้ตอบเลย ชั่วโมงนึงแล้ว ชั่วโมงกว่าไหม ทีเดียวเงียบเลย แต้ม หนึ่งแต้ม หนึ่งตัว ปลาเก้ง ปลาเก้งหนึ่งตัว แต้มแรก 1 ชั่วโมง มื้อนี้มาตีลองอ่อยเหยื่อเบิ่ง ได้ตัวหนึ่ง ได้ปลาเก้งตัวหนึ่ง ตีมื้อเช้าแต่เช้า แต่ว่าตีฮอด 8 โมงครึ่งนี่ล่ะ ได้พอ มื้อหน้าค่อยสิมาใหม่ ปลายังมีโตอยู่ แต่ว่าอ่อยไว้ก่อน นี่ได้ตัวเดียว แล้วมื้อหน้าสิมาตกเต็มมื้อเบิ่ง มันต้องหมานล่ะ ว่ามันกินอยู่ คลิปนี้ไปนี่ครับ คลิปหน้าสิถ่ายใหม่ดอก ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่ ในยูทูบนะครับ รังสรรค์แชแนลนะครับ ขอบคุณครับ